ตอนนี้พี่พามาถึง
In one mile,
<coughs> เขตลอนดอนแล้วนะคะ
at the roundabout, take the second exit onto Chase Side.
แต่มารอบนอกนะคะ เพราะว่าเข้าไปข้างในรถมันจะติดนะคะ ก็พยายามขับรถ รอบนอกนะคะ นี่ค่ะสภาพ บ้านเรือนที่เขาอยู่กันนะคะ นี่ขนาดในเมืองนะคะ ในตัวลอน ลอนดอนนะคะ ก็ยัง มีป่ามีต้นไม้เยอะแยะนะคะ รถไม่ค่อยติดเลยค่ะ นี่คือปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันเราต้องไปเติมเองนะคะ ก็ยังดีหน่อยหนึ่งได้ ฝนหยุดตกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเขตของลอนดอนนะคะ
At the roundabout, take the second exit onto Chase Side.
In one mile, at the roundabout, take the second exit onto Chase Side.
ชมบ้านเรือนเข้าไปกับพี่ภานะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่ภาใช้ระบบมือ มือโหนเอานะคะ เพราะว่า เอาไอ้ที่มาจับตรงหน้าต่างแล้วมันจับไม่อยู่นะคะ อันนี้คือ ambulance ผ่านมานะคะ ambulance วิ่งสวนมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเวลารถ ambulance มาเนี่ย เขาก็จะหลบให้นะคะ ถ้าเป็น อ่า ด้าน ถ้ามาทางเดียวกับเรานะคะ เราก็จะ จะปีนขึ้นขอบหรือว่าอะไรทำให้เขาไปได้นะคะ ไม่มีการขวางนะคะ เพื่อนๆจ๋า วู
That's not
Yeah
<laughs>
I think they shock.
Yeah.
They're going to be caught on camera, you know. <laughs> รถค่ะเข้า ผิดเลนแล้วก็
Go past these lights,
โดดขวาง ทางเพื่อน
then at the roundabout, take the second exit onto Chase Side.
ไปอย่างนั้นเลยเกือบชน กัน That what they say นี่ if you very good driver, sometimes some idiot.
Mm-hmm.
At the roundabout, take the second exit.
A Turkish breakfast? I haven't seen that one before.
อืม อันนี้ร้านอาหารของ Turkey นะคะ ของเป็นประเทศเอ่อบ้านเราเรียก Turkey เรียกอะไร ตุรกีนะคะ อันนั้นเป็น church เก่านะคะ เก่าแก่มากนะคะ That must be the hundred year old นะนี่เจ๊บ That church
Yeah, yeah, I guess.
ต้นไม้ก็
Second exit onto the Bourne.
โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวพี่ภาจะ <coughs> ไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวพี่ภาขึ้นแล้วก็ถ่ายลงให้ เพื่อนๆดูใหม่
Go past these lights.
นะคะ
Then at the next set, at the roundabout, take the second exit.
พบกันใหม่คลิป หน้านะคะ เดี๋ยวพี่ภาถ่ายให้ดูต่อนะคะ